ในที่สุดผมก็เจอคอมเมนต์ที่ให้ผมกินอาหารอีสานทั้งวันนะ มีใครชอบอาหารอีสานเหมือนกันบ้างไหมครับ มาเริ่มมื้อแรกที่เที่ยงนะครับ มาร้านส้มตำชื่อดังประจำอำเภอของผม
ตำหลวงพระบาง
จานแรกที่สั่งมาจะเป็นไก่ย่างนะครับ รสชาติหมักมากำลังดีหอมเตาถ่านที่ย่างมา กินกับข้าวเหนียวก็คือฟินมาก ส่วนเมนูที่ 2 ผมสั่งมาเป็นคอหมูย่างครับ คอหมูย่างหอมอร่อยเหมือนหมูแดงย่างอ่ะ ต่อด้วยอันสุดท้ายเมนูอาหารอีสานจะขาดส้มตำได้ยังไง ผมชอบหลวงพระบางเพราะเส้นมันใหญ่อ่ะแบบจิ้มจิ้มกินกับข้าวเหนียวอร่อยมากกรุบกรับมากเลย มื้อแรกผมก็หิวซัดแหลกไปเยอะเลยนะ ค่าเสียหายรวมไปทั้งหมด 380 บาทครับ
มื้อที่สองกับบรรยากาศฝนตกนะ
ร้านที่ 2 มากับร้านนมปลาแดกนะเป็นร้านที่ผมชอบกินสมัยมัธยมมากผมสั่งมาเป็นตำเส้นเล็กแบบกินแล้วตำเส้นเล็กที่อร่อยที่สุดในชีวิตผมได้เลยอะเส้นลวกมาดีรสชาติเข้มข้นมากเมนูอื่นๆของเขาก็อร่อยไม่แพ้กันเลยอะแบบรสมือถึงมากร้านเนี้ยถูกใจโบ้มากค่าเสียหายโดนไป 183 บาท มาต่อกันที่มื้อเย็นผมมาที่โลตัสผมเลยมาฝากท้องกับ KFC
เอาไก่แซบโบครับ แล้วก็เอาเป็นทาร์ตไข่อันหนึ่ง
จิตใจตอนนี้ผมไม่อยู่ที่ข้าวยำไก่แซ่บแล้วผมอยากกินแต่ทาร์ตไข่แบบช่วยตัดเลี่ยนจากปลาร้าที่กินมาทั้งวันได้มากเลยใครอยากให้กินอาหารอะไรต่อไปคอมเมนต์มาเลยครับ
เพื่อนๆรู้ไหมว่า